โถ อีหยังเนาะ จ่มก้นก้น
เล็บตีนหลาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อ ไอ้คิว ไอ้คิวเอาตีนเตะปากป้าบ่คิว ฮะ
แนมเบิ่งป้าลุงเด้อลูก แนมเบิ่ง
เห็นแต่ป้าเอาตีนหลานเตะปากตัวเองหั่นแหละขนาดนั้น
ยกตีนหลานขึ้นแล้วก็เล็บขูดหน้า
ไอ้คิวอุ้ย ไอ้คิวอุ้ย เออ ทู น้องคำเพิ่นอยู่พี้เพิ่นกะม่วนซื่นพี่น้องเอ้ย มีพี่มีน้องเต็มอยู่ แม่น เมือพุ้นเพิ่นกะบ่ปานใด เพราะว่าเพิ่นมักอยู่แต่คนเดียว อ้าว เอาให้ เอา บ่ถ่ายดอก เอา คิวเนี่ย เธอ
ไอ้คิว ไอ้คิว
มาทางนี้ เอ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย สนี่นี่ได้นั่งกับผู้บ่าวน้อยนี่ น้องขอดมาแต่ทางใดวะ
จ้า
เอา ดึงเสื้อขึ้น
ตอนนี้สนี่แต่งตัวถ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ย โถโซ่นมเป็นเที่ยงอยู่พี่น้อง
มา มา
เธอ
สบายดีป้าลุง
ไอ้กิกิก็มา มื้อนี้กิกิมากับแม่เพิ่น
กะปูหลายบ่ ได้ยินว่ากะปูหลาย
กะปูหลาย
ว้าว
ตอนนี้เฮากำลังสิไป
เฮ้ย เขาว่าบ่เต็งว่าโพดเฮ้ย ให้ละสอบเนาะ
กี้ไปขุดเอาอันนั้นมา
กะปู
ให้ลง
เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินไป
หลายอะเรียนเลย
มื้อเช้านี้เฮาเฮ็ดเฮานึ่ง
ปอกน้องแก้มบุ๋ม เฮ้ย อย่ามันเบิดว่ะ โอ้ย กะปูกะขายได้เลย แพงได้ ย่านคนไปขุดก่อนนะ กะปอมก็ยังแพง กะปูกะแพงอีก อุ๊ย บ่ไหว
ใคร
ครับ มึงลงเฟซอะ มีคนถามซื้ออยู่
ยังบ่ได้ลงซ้ำ ลืมเลยตั้งแต่พาห้องพุ่น
บ่ได้ไปลง
คิวเฮ็ดหยังนะคิว
กัน 10 พัน
เห็นเลย เห็นเด้พี่น้อง ให้กลับให้บ่พี่น้องจ๋า นี่
<laughs> ปะปะปะ ค่ำเลย ไปไสพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิไปไสเนาะ จังใดก็ติดตามกันเลยจ้า เอ้ย สวัสดี ยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปไปไป
มายิ้มข้างเลย
ไป วันพฤหัสจ้า มาฮอดแล้วพี่น้อง มาดูดวงให้น้องภาคินพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือไห้คือฮ้องแต่กลางคืนน่ะพี่น้อง ก็เลยมาดูดวงให้ว่าเป็นจังใดน้อ คือไห้ดูแท้กลางคืน พ่อใหญ่
เกิดวันพฤหัสเป็นผู้ชายบ่
จักแล สนี่กับบ่แน่พี่น้องเอ้ย
เดือนหยัง
เดือนเมษา
เดือนนี้แหละพ่อเฒ่า
เดือน 5
แม่น
ปีได้ปีหยัง
ปีขาน
ปีขานแต่ว่าปีนี้
เออ
เออ
เกิดเดือนนี้บ่ เดือน 5
แม่น
ปีขาน
ฮอดปีขานแล้วบ่
ไห้ก็ดังเลยแถบว่าเนาะ คือไห้ดัง ได้น้อยเกิดมาไห้ดังเลย คอมันก็ดัง คอแท้แท้ เศร้าไห้ละคอมันดังเลยบ่
แม่น
โอ้ย มันจะมาเล่นแมวบ่ มันสิเล่นแมวได้บ่อย่างน้อย แม่มันตีแมวบ่ เขาว่าเป็นเศษเลย กรรมแม่มันบ่ไปเฮ็ดให้แมว
โอ้
นี่เป็นอย่างนั้น คันเป็นผู้หญิงนี่ 9 ปีจะได้ลูก ผู้นี้ยังได้ก็ลุกเต้นเลยนะเว้ย ให้เป็นลูกให้ได้มันจะบ่ลุก เบิดคือแบบว่าเกิดยามจักโมง
เกิดยาม 4 โมง 4 โมงกลางเว็น
4 โมง 5 นาทีบ่ คือประมาณนี้แหละ
บ่าย 4 โมง 5 นาที
เดี๋ยวนี้นะ ทิศตกคุ้ม จันทร์ตกทาง คานตกไพ พุธตกบ้าน พฤหัสตกป่า คนอื่นมาอยู่นำ
คนอื่นบ่
คนละบ้าน พุธตกบ้าน พฤหัสตกป่า คนละบ้านมาอยู่นำ
คนละบ้าน แต่ว่า
มาเลยนี่ หากเขาน่ะบ่ฮับฮอง
บ่
4 โมงหา 5 โมง เกิดมาพาให้โชคลาภให้หั่งมี แต่พวกเจ้าเนี่ยบ่ฮับ คันมันเกิดยามบ่าย 1 บ่าย 2 เกิดมายามลมหลวง เกิดยามสูนยามเกี่ยง เรื่องยาก อันยาม 4 โมงไปหา 5 โมง ผู้นี้ตกที่ขึ้นมาจะพาให้โชคลาภ หากพวกเจ้าน่ะบ่ฮับ
บ่ แสดงว่าอีแม่ฮับบ่ถึงเวลาบ่
ขันห้าแล้วก็ส่วยขาวสองส่วยสี่ส่วย ก็สิ้นผืนแพรวามาฮับ พาข้าวแล้วก็จิบข้าวน้ำเต้าโยกมา มาฮับนี่ให้ฮับยามตอน 5 โมงแลง
โอ้
บ่ฮับได้ยามมื้อเช้า
อีแม่ฮับยามมื้อเช้ามื้อนั้น
บ่ มันถืกวินาศอุบาทว์ มันแฮงฮ้าย
โอ้
มันแฮงตื่มขึ้นอีก
โอ้ สะพ่อ พ่อเฒ่า
ไห้จนบ่ได้นอน
แต่เก่าน่ะบ่ได้ไห้ปานนี้ อันนี้ไห้นั่น
ตื่มอีก
เออ สะพ่อแต่เก่าก็บ่ได้ไห้ดูปานนี้ อันนี้กลางคืนแฮงไห้จนบ่ได้อยู่ได้นอน
มันแฮงตื่มขึ้นอีก
อืม
คนเกิดปีขาล กี่เสือกางฮ่ม มือซ้ายข่มถือโคกประคำ เกิดมาใหญ่มามีแต่อยากรวยลูกเดียว ทำไมกูสิรวย กูสิหาเนี่ย กูสิมี มีแต่ลูกอยากรวย
มีแต่ลูกอยากรวย
มีแต่อยากรวยอยากให้มีมันล่ะ
ปูคิน
โดย เบิ่งให้น้องภาคินเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่าส่วนสีสวย พาเขาห้องอยู่ห้องกินเมียก็แล้วแต่อยู่แล้วหั่นน่ะ มีไข่ผูกแขนนี่เด้อหน่วย
โอ้ เอามีผ้าขาวอีกบ่ผูกแขนน่ะ
มีแล้ว มีผ้าขาว โอ้ สิ้นผืนแพรวา ขันห้าส่วยสีสวย
ผู้ชายกับสิ้นผืนแพรวาบ่พ่อเฒ่า
มีขาว
โอ้
ขาว
เออ เออ เออ
นี่แหละให้ฮับยาม 5 โมงแลง ตะเว็นบ่ตกนี่นะ
โอ้
ยามมื้อแลงตกสีสวนจะโชค ฮับได้โชคลาภ
โดย โดย
ฮับบ่ได้ก็เศร้ามา คนเกิดปีขาลเนี่ยเป็นศีลของพุทธเจ้า ฮับฮองแล้วเอาไปเคนให้อาจารย์อยู่วัด
อ๋อ
แบบว่าฮับฮองแล้วไปเคน
เคนก็เคนยามมื้อแลงเลย บ่ให้เคนยามมื้อเช้า
เคนเวลาจักโมง
ว่า 4 โมงไปหา 5 โมงแล้วเคน
โอ้
ยามใดให้โชคของมัน
แล้วเคนมื้อใดก็ได้แม่นบ่
มื้อใดก็ได้
เฮาฮับก็มื้อใดก็ได้แม่นบ่
ขอให้เคนยามบ่าย 1 หาบ่าย 2 ถืกลมหลวง คันยามมื้อเช้าถืกวินาศ
4 หา 5
คันเคนยาม 8 โมงครึ่ง 9 โมงน่ะ มันบ่ฮับ มันตกตะว่าง มันหายามมื้อเช้าแต่เว็นซ้ำนี่ 9 โมง 10 โมง มันเซาเลยแหละ
แม่น มันเซาไห้
มันเป็นนั่น
มันนอนเบิดมื้อ
ตอนบ่ายๆ มันก็เอาอีก กลางคืนตื่นมาก็บ่ายกลางคืนก็เอาอีก
แม่น
แม่น แม่น แม่น เมื่อคืนนี่ก็ไห้ โอ้ย
มันมาเกิดมามันน่ะเบื่อเขาเนี่ย ช่างคนขี้ตั๋ว มันดอกเป็น
เออ แน่
บ่มีศีลธรรม มีแต่ขี้ตั๋ว มันดอกว่าให้พวกเจ้า สิหาว่าเฮาคนบ่มีปัญญามัน
เออ
มันเป็นชาติก่อน
เป็นคนแบบว่าอยากได้อยากกิน
ชาตินี้แหละ มันเกิดมาแล้วมันเบื่อคนขี้ตั๋ว คนบ่สัตย์ซื่อ
แสดงว่าแต่ชาติก่อนเคยถืก
มาเกิดนำ
โอ้ เออ
แต่พวกเจ้าบ่สัตย์ซื่อ แล้วคันแต่งฮับฮองแล้วเซา ฮับฮองแล้วไปเคนแล้วไปลูกยาคูอยู่วัดแน่ มันก็ไผผูกแขนเอาสีงามแน่แล้วก็เส้นใหญ่ๆ ให้ไผเอาตัวทัก ถ้ามันขาดให้มันฮู้จัก คันไผผูกแขนเนี่ยพอขาดมาแล้ว เป็ดอีกลูก
ไห้คือเก่า
ก็ไห้อีก
โอ้
อันนี้ข้อยว่าข้อยอยากวันพฤหัสนี่ ข้อยอยากให้เปลี่ยนแม่ใหม่
เออ ให้แม่น้องดำแล้วไปผูกแขนเอาเป็นแม่
ให้เปลี่ยนแม่ใหม่กับให้เป็นลูกเนี่ยพออยู่คู่อยู่วัด
อ๋อ โดย
เปลี่ยนแม่ใหม่นะ ให้แม่ใหม่ไปผูกแขนจักโมง
เกิดมามันปิ้นหน้าออกไปสิ มันบ่ได้ปิ้นหน้าเข้ามาหาแม่มัน
โอ้
มันเลยมาไปวันพฤหัส คันวันศุกร์วันอาทิตย์มันเกิดมาเป็นงู งูปิ้นหน้ามาหาแม่มัน อันนั้นมันปิ้นหน้าออกต้องฮับแล้วให้เปลี่ยนแม่ใหม่ก็ไปเป็นลูกพระ
ไปเคนให้พระนะคะ
เจ้าคันว่าไผผูกแขนพระองค์นั้นขาดเมื่อใดก็ขึ้นอีกลูก ถ้ามาขาดมันให้เพิ่นไปผูกให้ใหม่ กำหนดนี่จบ 3 ปีเพิ่นได้ไผผูกแขน
โอ้
ให้คันพระองค์นี้บ่อยู่กับพระผู้ใหม่ผูกให้ก็ได้ เพราะว่าผู้นี้นั่นอยากเลี้ยงยากอะไรจังหน่อย
น่ะ
กรรมะอัตตากรรมเวรกับตนเอง กรรมเวรนำตานุสิ่งของงัวควาย เรื่องนี้นะ เอาไข่นะแค่ไหนบ่มีงัวควาย
ได้หลายแท้
อันนี้คันซั่นก็หางควาย มีบ่ควาย
บ่มี เอาอันดึงเอาหางมันบ่
เอาขนหางมันเนี่ย
มีแล้วควายบ่าวจ่อยน่ะดึง
เอาขนหาง
ขนหางมันมาผูกใส่ผ้าผูกแขนนะครับ ไข่หนึ่ง
โอ้
อย่าผูกยามมื้อเช้าถืกวินาศอุบาทว์ เอาไปเต็งคอมัน ผูกยามบ่าย 1 บ่าย 2 ถืกรวมๆ มันบ่ได้
ให้ผูกตอน
4 หา 5 โมงแลงปุ๊บมันดีใจลูก ผูกมาได้ก็เศร้ามื้อนั้น
โอ้ โดย โดย โดย
ถึงยาม
เออ หากคนอื่นมาเกิดน่ะ แบบว่าญาติ เป็นญาติพี่น้องอยู่บ่ หรือว่าแนวใด
ญาติพี่น้องของคนอื่น มาจากบ่อนแห่งอื่น เป็นนักบวชมาเกิด
มาไกลบ่พ่อเฒ่า
ก็บ่ไกล ไกลธรรมดาปานกลาง เป็นนักบวช
คือว่าบ่มีไผบวชนะ บ่
มี แต่ก่อนมันเป็นนักบวช คือคนมีศีล
บ่แม่นพ่อเฒ่าตานายติ
เออ อยากคือไปหั่นแหละ คนสัตย์ซื่อ
แม่นอันพ่อแม่แหลมอยู่บ่
เออ อยากไปคือเสีย ฮับฮองเอายา นี่ เพราะว่าคันมันเกิดยามมื้อเช้านั่น เกิดยาม 6 7 โมงเช้านี่เป็นคนลักมาเกิด เลี้ยงบ่ใหญ่ คันเกิดยามมื้อแลงเกิดมาค้ำคูณมาฮั่งมี คันเกิดยามบ่าย 1 บ่าย 2 คนว่านี่ เกิดมาแล้วใหญ่ไป แก่ตัวจะกลับมาบ้าน อันนี้คันเอาเมียนี่มันบ่เอาเมียกลับบ้าน เขาว่าคนเลี้ยงกินแต่ไผบ่ฮอด เอาคนละบ้าน เกิดอยู่บ้านนี้ไปเอาทรัพย์นำเมีย เกิดอยู่บ้านนี้นี่ไปตายบ้านอื่น มันบ่ยอมเอาเฮือนนำบ้าน บ่ยอมอยู่หม่องเกิด บ่ตายอยู่หม่องเกิด บ่ตายหม่องเกิด คนผู้นี้มีปัญญาพลิกไหวดี ดอกคนเกิดปีขาลเป็นคนธาตุแม่แก้นแม่ดูแม่แดง คันเอาเมีย เมียมักเอาว่าเอาแต่ใจหมู่ คนธาตุไม้ เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 จับกำเงินมาอยู่ใบไม้หล่น เดือน 5 6 ใบไม้โป่งกำเงินอยู่ เป็นแบบนั้น
โอ้ โดย โดย
คนธาตุไม้มักเอาใจหมู่คู่ ย้านแต่หมู่เสียใจ เอาของสมบัติ โอ้ ถ้ามันใหญ่มาไปหาเงินให้มันลองเอา เอาเมียก็ลองเบิ่ง เอาอีหลีปะ
โอ้ มีแต่ให้ลอง
บ่ได้เชื่อ เอากันลง
ให้ลองแบบป้าสนี
เอาอีหลี เอาเมียอีหลีเนี่ยปะ
ป้าสนีก็มีแต่ลอง
เอาลองเบิ่ง มัน
เฮ็ดหยังก็ลองคือป้าสนีก็ได้
ซื้อเลขก็ลองเบิ่งค่ำๆ ถืก ซื้ออีหลีบ่ถืก
โดย
บ่ถืก ซื้ออีหลีบ่ถืก
โดย เออ คือว่าฮับฮองเอาแล้วก็แล้วเนาะ
ฮับฮอง
โดย โดย
เป็นลูกพระเจ้า
โดย โดย
แม่ก็ได้ ก็เศร้าไปเลย
โอ้
เป็นแบบนั้น
ถ้าเป็นไข้เป็นหนาวน่ะ กินต้มฮากมุงฮากไม้
ฮากไม้ ยาซุ่มน่ะเซา
โอ้
ซักยาบ่ค่อยอยากถืก
โดย โดย
บ่ค่อยมาเจ็บไข้
เอาแหละพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ดูดวงให้น้องไอคิวเรียบร้อยเนาะ ว่าเพิ่นเป็นหยังคือไห้เนาะ ก็ฮู้แล้วเนาะ ก็สิไปลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องนัดก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ สบายดี